สวัสดีครับ กลับมาพบกับ YouTube Channel การ์ดกีฬาเพื่อการลงทุนครับ เรายังอยู่กับโปรเจกต์ สามสิบ วัน สามสิบ ซองสุ่มไม่ซ้ำแบบ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับ หลังจากเปิดการ์ดฟุตบอลมาเรื่อยๆ วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศอีกครั้ง โดยมากับซองนี้ โอ้ ซองมวยปล้ำ wwe Slam Attax Reloaded ครับ เป็นซองพิเศษซอง Limited Edition ด้วย ก็ผมเองเนี่ยไม่ค่อยรู้จักนักมวยปล้ำสักเท่าไหร่ครับ แถมซองนี้ก็ไม่มีรายละเอียดบอกด้วยว่าซองหนึ่งมีกี่ใบ รู้แค่เพียงว่าเป็น มีการ์ด Limited Edition ของ Drew McIntyre อยู่ข้างใน ก็ต้องมาลุ้นครับว่าจะได้ใบซิลใบ Gold ใบ Silver หรือใบบอนซ์ครับ ซึ่งใบ Gold หรือใบทองเนี่ยดีที่สุด โอเค เรามาดูกันเลยครับว่าการ์ดสวยงามสดใสขนาดไหน โอเคครับมาแล้วครับใบแรกอู้ ใบฟอยล์เลยนะครับเนี่ย Angel Garza แล้วครับ Super Showdown Booster โอ้ใบฟอยล์นี่ถือว่า สวยดูดีอยู่ทีเดียวนะครับเนี่ย เป็น mirror foil ครับ ไม่รู้ตัวนี้ดังหรือเปล่า นี่ Defense หกสิบหก Attack เจ็ดสิบแปด ครับ ใบต่อไป โอ้นี่เป็น ใบ base นะครับ โทดี้ เนส นี่น่าจะไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่มั้งครับ ค่าพลังไม่สูง ใบต่อมา Karrion Kross ใบต่อมา โอ้ต้องไปปล้ำหญิงนี่ เทแกนน็อกซ์ครับ โอ้ไม่รู้จักสักตัว ใบถัดมาครับ เป็น วูฟแกงครับ วูฟกัง โอ้ใบฟลอยครับใบฟลอย เราลุ้นใบฟลอยเป็น เป็นเข็มขัดแชมป์โลกครับ เอ็น เอ็กซ์ ที Tag Team Championship ครับโอ้ใบฟลอยนี่ ซองนี้ได้ใบฟลอยสองใบเลย และเรามาลุ้น การ์ด Limited Edition ครับ เนี่ยเป็นดรูแมคอินไตแน่นอนครับ แต่จะเป็น Gold Silver หรือ Bronze ดีสุดต้องเป็น Gold ครับ มาลุ้นกัน เป็น ใบบรอนซ์ครับ ปูใบแย่สุดเลยครับ ดรูแม็กอินไตโอ้แต่ก็สวยนะครับเนี่ย แต่ก็สวยอยู่ครับ โอ้ ผมว่า การ์ดมวยปล้ำรุ่นนี้ใบ base ธรรมดาครับ แต่เป็นใบฟอยล์เนี่ย ผมว่าโอเคนะครับเนี่ยสวยเลย โอ้ยิ่งนี่ครับ Limited Edition Drew McIntyre สวยงามครับ อืม เยี่ยมครับ ก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้ครับ ผมยังมีซองสุ่มเปิดให้ได้ชมกันทุกวันครับในช่วงเทศกาลฟุตบอลโลก ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามรวมถึงช่วยกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ